มุกกันเรื่องขายลงขายลูกอะไรเงี้ย
แม่คะได้
เขาก็พูดไงว่าไปเหอะยิวแบบว่าเหมือนหนูขายสองแสนไปเหอะไปอยู่กับคนอื่นสบายอยู่กับแม่แท้ๆแหมมันตอกย้ำ
แม่คะ ได้
คำเดียวแหละแต่มันเจ็บ มันเจ็บจี๊ดอะ
เล็ก
มีพี่มันมีค่ะพี่มุจลินเล่นที่นครสวรรค์ค่ะ
เล็กเราจะไปแล้ว
เจ็บจี๊ดลงลึกไปถึงขั้วหัวใจ
เราจะไป
แกตะกี้แบบ
แล้ว
อ้ายมึงเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยมึงเป็นใครเนี่ยมึงเอาหน้ามึงมาสิมึงเอาหน้ามึงมาหากู
เอามามาให้กู
มึงเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยแบบ
มึงเป็นใครวะ
อืมใช่
เอ้ยอีบุ๊
<laughs> เจ็บเจ็บเจ็บจริงเจ็บเลยแหละ
ฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บที่ใจฉันนี่
ไปไหนดอก
โดนมันมาย่ำยีแผดเผาไม่ปานีขยี้เสียจนไม่ไหว <laughs> เขาไม่ได้ใส่เสื้อค่ะเขาเล่นน้ำอยู่ไม่ได้ใส่เสื้อ อืม เป็นคนที่โมโหด้วยตลกด้วยหนู ใช่จริง น้องอยู่เอาพวงมาลัยให้หรือยังจ๊ะ หนูไม่หนูไม่ได้มาเที่ยวหนูไปเล่นลิเกที่นครสวรรค์ค่ะแล้วหนูที่พักที่พักมีสระว่ายน้ำด้วย แฟมิลี่ค่ะ โอ้ยโทรศัพท์
อ้วน แม่
ครับ
เอ้ยอยากอยากพอแล้วอะ
เออพอเถอะ ไปอาบน้ำไปลูกปะ แดดมันร้อน พอเถอะเดี๋ยวดำเดี๋ยวไม่รอนะเดี๋ยว เอฟ ซี ไม่รักนะถ้าดำแล้วพี่กติกก็ไม่รักด้วยพี่กติกไม่ชอบผู้ชายดำนะ
ก็ทาเค้กไว้
ใช่ค่ะอยู่นครสวรรค์ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ซ้ำ
หนูก็มานอนกับพวกน้องใหม่พวกแนทนี่แหละค่ะ
เค้ก
ทุกคนมาให้กำลังใจกันนะคะมาให้กำลังใจหนูกับยิวนะตอนนี้ได้เจ็ดใบแดงแล้ว
ดำเลยแม่
อะไรลูก พอแล้วลุกขึ้นมาเร็วสวัสดีค่ะ ยิวลุกมาเถอะ แม่กลัวยิวไม่สบายแดดมันแรงเกิน
แม่แล้วหนูเอาพ่อมาได้ไง
นั่งกินเฟรนช์ฟรายก่อน นู่นไงตรงนู้นไปนั่งตรงนู้นไหมตรงนู้นร่มดี ไปไหม เอาถือสภาพไป
เอาเดี๋ยวเอารูปภาพไปดูไง
ฮะ ไม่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 ดีดี
จากป้า
ไป
แล้วคนนี้ก็
ใช่ แดดแรงหนูไม่อยากให้อยู่เล่นหรอกแต่ว่านานๆมาทีก็ ไม่อยากขัดใจลูกอยากเล่นก็เล่นไป
หมดพันกันนะ
เดี๋ยวค่อยกินยา
ฉันเพื่อน
เมื่อวานหนูก็ล้างจมูกให้อยู่เป็นหวัด
ทำไม จ้า
เอากินเฟรนช์ฟรายให้หมด